กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel RABPINKS เลยนะคะ เราอยู่กันในเกม Heartopia และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการสร้างบ้าน สองศูนย์หนึ่ง กัน ไม่ว่าจะเป็นการวางของซ้อนกัน การใช้ประโยชน์จากคานไม้ และก็การทำให้ของลอย และที่สำคัญท้ายคลิปลิสาแอบบอกวิธีที่จะสามารถทำได้แม้จะเล่นบน PC ด้วย และคุณผู้ชมสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิสามีแรงในการทำคลิปต่อๆไปได้อีกด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่วิธีการวางของซ้อนกันค่ะ หรือว่าการ overlapping และเราก็จะมาด้วยบ้านตัวอย่างที่ลิสาสร้างไว้นะ การวางซ้อนของคือการที่เราอยากจะวางไอเทมในจุดที่มันอาจจะติดกันเกินไป แล้วก็มันจะเป็นสีแดงๆแบบเนี้ย เช่นตัวอย่างนะคะลิสาอยากจะวางชุดโต๊ะกาแฟชุดนี้ไว้ใต้ร่มนี้ แต่ว่าวางไม่ได้ พอเรากดคลิกแล้วก็จะมีบอกว่ามีร่มกันแดดมินิมอลขวางอยู่ เราก็เลยต้องทำการ overlap กัน วิธีการก็ตามนี้เลยค่ะ ขั้นแรกให้เรากดมุมมองโดรนก่อนนะคะ จากนั้นเลือกคลิกที่ไอเทมใดไอเทมหนึ่งก่อนเพื่อแถบติ๊กถูกตรงนี้ขึ้นมา ให้เราเลือกการจัดวางอย่างประณีตไว้ตลอดเลยนะคะ หันมุมกล้องขึ้นไปที่ท้องฟ้าค่ะ หรือว่าเป็นที่บริเวณว่างๆ ลิสาชอบฝากไว้บนฟ้า เพราะว่ามันแบบมันมองง่ายดี คลิกร่มไปวางไว้ตรงนั้นเลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มสองปุ่มพร้อมกัน แล้วร่มก็จะขึ้นไปฝากไว้บนนั้นแบบชั่วคราว ทีนี้ตรงนี้ก็จะว่างแล้ว ให้เรากลับไปที่มุมมองเดิมนะคะ มุมมองโดรนของเรา หยิบโต๊ะกาแฟ และก็กลับไปวางประจำตำแหน่งที่เราต้องการวางได้เลย เพราะว่าตรงนี้มันจะว่างแล้ว กดถูกต้องเลยค่ะ จากนั้นถ้าเรากดสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเป็นการเหมือนเข้าโหมดชีวิตนะคะ ร่มที่มันอยู่ในที่ที่มันผิดปกติ มันจะเด้งกลับมาที่เดิม ลองกดดูค่ะ น้องโต๊ะกาแฟของเราก็วางในที่ที่เราต้องการแล้ว แล้วร่มที่เคยลอยอยู่บนฟ้าก็กลับมาอยู่ที่เดิม อย่างที่เราวางไว้ตอนแรกแล้ว เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการวางของซ้อนกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ เผื่อยังไม่เห็นภาพกันว่าการวางของซ้อนกันมันเอาไปใช้อะไรได้บ้าง นี่นี่อันนี้ลิสาว่าคุณผู้ชมน่าจะไปใช้ประโยชน์ได้แน่ๆ คือการวางบันไดแบบซ้อนกัน เออ เอาบันไดมาหันซ้ายหันขวาแบบเข้ามุมอะคุณผู้ชมแบบนี้นี่ เราต้องการจะเอาบันไดเข้ามุมแบบนี้ สิ่งที่ติดก็คือบันไดแรกใช่ไหม เราก็ให้นำบันไดแรกของเรานะขึ้นไปฝากไว้บนฟ้าก่อนอ่าจากนั้นกดปุ่มสองปุ่มพร้อมกันเข้าสู่ Dev Mode นี่ เราจะเรียกว่า Dev Mode นี่ แล้วทีเนี้ยให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ คือการวางของที่เราต้องการจะวางไว้ในจุดที่ว่าง จากนั้นกดสำเร็จให้เรียบร้อย น้องบันไดก็จะมารวมตัวกันแบบนี้ แล้วที่ชอบก็คือเราสามารถใช้ฟังก์ชันได้แบบเดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยได้เลย โดยที่แบบไม่กระพริบใดๆด้วยเลิศนะ เห็นไหมว่าการวางไอเทมซ้อนกันเนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้ในจุดที่แบบเป็นประโยชน์ มันก็ทำให้เอ้ยมันสวยขึ้นเยอะเลย ใครจัดบ้านแบบเข้ามุมเอาไปใช้ในส่วนนี้ได้เลย ต่อมาเรามาพูดถึงฟังก์ชันของการใช้งานคานกันค่ะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกว่าอะไรนะคะ ไอเทมในเกมชื่อว่าแผ่นไม้แปะผนัง แต่ลิสามองยังไงยังไงก็คานนั่นแหละ ปกติคานจะได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมเลเวลสิบเก้าใช่ไหม ตอนที่เราได้มาเราก็นำคานมาเล่นกันอย่างสนุกสนานกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปนั่งบนคานอะไร <laughs> คือคานเนี่ยเราสามารถเอาไปแปะผนังได้ปกติเลยนะ แล้วเราก็สามารถลากออกมาได้ด้วย ทั้งสองฝั่งแบบนี้มันก็ดูแบบเฮ้ยดูมีอะไรอะ แล้วทีนี้เราก็เลย think ขึ้นมาได้ว่าถ้าเรานำฟังก์ชันคานเนี่ยไปใช้วางกับพวกขอบ ขอบกำแพงหรือว่าขอบทางเดิน ขอบสระน้ำอะไรของเราอะ มันจะดูแบบดูมีมิติมากขึ้น มันดูมีอะไรอะคุณผู้ชม วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ปกติเมื่อเราเอาของขึ้นมาแล้วก็แปะไว้ที่ใดที่หนึ่งที่แรกนะคะ เกมก็จะจำค่าไว้เลยนะคะว่าคานเนี่ยเกิดมาจากการแปะผนังชิ้นนี้ คือทีเนี้ยเราต้องการที่จะวางคานขึ้นไปตรงระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ให้มันเป็นเหมือนเป็นขอบของพื้นบ้านเรา แต่เราทำไม่ได้ แล้วก็จำเป็นจะต้องดึงขึ้นมาสองชั้นแบบนี้ และอย่างที่ลิสาบอกไปว่าเกมจะจำค่าว่าฉันเกิดมาจากสิ่งใด ฉันก็จะอยู่กับสิ่งนั้น เราให้เอาคานเนี่ยไปแปะไว้กับแผ่นล่างของเรา แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา ให้มันอยู่ตรงระหว่างกลางในจุดที่เราต้องการ จากนั้นเราก็ลากยาวไปกดตกลงปุ๊บ น้องคานก็จะเป็นขอบให้กับเรา และเราก็สามารถที่จะลบแผ่นบนออกไปได้ เพราะว่าคานเขาจะจำค่าว่าชานเกิดมาจากข้างล่าง ลิสาจะยกในกรณีที่ถ้าเกิดเราแปะไว้ข้างบนล่ะ จะเป็นยังไง ถ้าคานเกิดมาจากข้างบน และเราเอาลงมาไว้ตรงที่เดียวกัน เมื่อเราลบสิ่งข้างบนออก คานก็จะหายไปเลย เพราะว่าฉันเกิดมาจากข้างบน และถ้าข้างบนถูกลบคานก็จะหายไป วิธีการจำง่ายๆแบบนี้เลย ฉันเกิดตรงไหน ฉันจะอยู่ตรงนั้น ข้อควรจำง่ายๆเลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะเอาคานไปแปะไว้กับกำแพงส่วนไหนเนี่ย กำแพงส่วนนั้นน่ะ คือส่วนที่เราจะไม่ลบทิ้ง ทีนี้เราก็ลองมาทำกับรอบๆบ้านของเราอีกเปลี่ยนสีให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาเกิดไว้ที่ข้างล่าง ค่อยๆดึงขึ้นข้างบน จากนั้นเราก็ลากให้รอบบ้านของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลบชิ้นบนออกเราก็จะได้ขอบบ้านของเราแบบนี้ ทำให้บ้านดูมีมิติมีใจมากขึ้น คุณผู้ชมเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำวัตถุให้ลอยได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เราจะมายกตัวอย่างสถานการณ์กัน เช่น ลิสาเนี่ยมีไฟเส้นๆที่สำหรับแปะกำแพงใช่ไหม และมันจะดีแค่ไหนถ้าเรานำไฟเส้นมาห้อยตามไม้คานของเรา และขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นการยกของลอยสำหรับไอเทมแบบแปะผนังนะคะ เงื่อนไขก็คือว่าเราจะนำไอเทมเนี่ยไปห้อยกับกำแพงก่อน และกำแพงนี้เราก็จะไม่ลบมันนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับก่อนหน้านี้เลย ถ้าเราลบกำแพงปุ๊บ ไอเทมที่เป็นไฟห้อยของเราก็จะหายไปด้วย ฉะนั้นเราก็จะไปยืมกำแพงมาอยู่ตรงที่ที่เราจะวางไฟก่อน และก็จะทำให้กำแพงเด้งกลับไปที่เดิมเมื่อเรากดปุ่มสำเร็จนั่นเอง เริ่มจากลิสาจะนำเสานะคะมาวางไว้ตรงตำแหน่งที่เราจะแปะไฟก่อนค่ะ จากนั้นเราจะขออนุญาตยืมกำแพงที่จะไม่ลบนะ ก็คือกำแพงในส่วนของหลังบ้านของเราละกันเอามาใช้ ที่ที่เราจะเอาไฟมาติดนั่นเอง คุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าด้านล่างของมันเนี่ยจะเป็นสีแดงๆที่บอกว่าตรงนี้มันวางไม่ได้นะ แต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ กดปุ่มสองปุ่มพร้อมกันให้มันติด overlap ลิสาจะทำอีกรอบนะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้ไฟแปะผนังสองจุดเลยข้างกันนี้ เมื่อทำให้ไอเทมมาซ้อนกันแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำไฟมาแปะกำแพงไว้ในส่วนที่เราต้องการได้เลยค่ะ และสุดท้ายก็ให้กดปุ่มสำเร็จเพื่อให้กำแพงเราเด้งกลับคืนที่เดิม จากนั้นสิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเราก็สามารถที่จะลบเสาออกไปได้ เราก็จะได้ไฟห้อยสวยๆแบบนี้ และต่อไปก็จะเป็นการทำให้วัตถุลอยสำหรับไอเทมแบบวางพื้นกันบ้างก็ให้เราทำสลับกันนะ จากที่เราต้องใช้กำแพงให้มันเด้งกลับไป เปลี่ยนเป็นใช้พื้นให้เด้งกลับไป แต่ว่าการใช้พื้นอ่ะอาจจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะ เพราะว่าเราจะทำให้ของที่เราต้องการวางลอยขึ้นมา และพื้นอ่ะมันจะลอยขึ้นมาไม่ได้ ถ้าไม่มีกำแพงให้พื้นเราแปะติด เพราะงั้นนะคะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยการนำเสาและกำแพงมาวางใกล้ๆกันก่อน แบบนี้เลยและต่อมาให้เรานำพื้นที่เราจะมาทำการ overlap กับเสานะคะ และแน่นอนว่าจะต้องเป็นพื้นที่เราจะไม่ลบด้วยนะคะ พอเป็นสีแดงแบบนี้แล้วแน่นอน จากนั้นเราก็จะได้พื้นที่ติดอยู่กับผนังและก็ติด overlap กับเสาแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เรานำไอเทมมาวางได้เลย เมื่อเรานำไอเทมมาวางเรียบร้อยแล้ว ให้กดสำเร็จด้านบน น้องพื้นก็จะเด้งกลับไปที่เดิม แบบนี้ และแน่นอนว่าเราลบกำแพงและก็เสาออกไปได้เลย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น trick ในการสร้างเวอร์ชันสองศูนย์หนึ่ง นะคะ อาจต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันสักหน่อย แต่ลิสาเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมทำได้อะมันก็จะมีประโยชน์แล้วก็เอาไปตกแต่งบ้านในหลายๆมุมของคุณผู้ชมได้แน่นอน ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่หลายๆท่านอยากรู้มากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเราจะทำ overlap สำหรับผู้เล่นบน PC อย่างไร เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกดปุ่มสองปุ่มพร้อมกันได้ลิสาก็ไปพยายามที่จะไปเฟ้นหาวิธีนะว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถกดได้ และในที่สุดเราก็หามาได้ด้วยความที่เราอยากจะทำจริงๆ เราแบบมันน่าจะมีวิธีแบบกดอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้พร้อมกัน แล้วมันก็บังเอิญได้คุณผู้ชม และลิสาก็ลองทำหลายๆรอบ มันทำได้จริงๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะยกให้ดูก็คือเราเนี่ยจะทำ overlap ตรงนี้นะ ลิสาก็ต้องการจะกดปุ่มสองปุ่มพร้อมกัน เราแค่ลากเมาส์มากดติ๊กถูกตรงนี้ค้างไว้นะคะ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์ จากนั้นก็ค่อยๆลากขึ้นไป แล้วก็ไปคลิกแบบเร็วๆ ปุ๊บๆ มันก็จะติด overlap แล้วคุณผู้ชม so แบบ easy มาก เพื่อให้มั่นใจว่ามันทำได้จริงๆ ลิสาก็เลยลองทำอีกครั้งให้ดู กดค้างไว้ จากนั้นคลิกเปลี่ยนมุมมอง ติด overlap กัน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากแล้วเราทำหลายครั้งก็ยังทำได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์นะคะสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิสาได้ หรือนำคลิปวิดีโอนี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมดูได้ และแน่นอนว่าสามารถกดติดตามช่อง RABPINKS ไว้ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะจากกันไปเพียงเท่านี้ละกัน ขอให้คุณผู้ชมเล่นเกมกันอย่างมีความสุขและอย่าหักโหมนะคะระวังขอบตาดำ บ๊ายบาย
かかとのすり傷からたどる日々、古いレコード。きしむ音で振り返ってる、明日への船が出る、ずっと行き先を知ってる、私だけがずっと知らないふり。月が満ちる時間が来る、見えるキラキラしながら消える私のシルエット。ほらね、心を捕まえて、この夜が明けるまで。